สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนโรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ หนึ่ง ใช้กระดาษทั้งสองด้านก่อนจะทิ้ง กระบวนการผลิตกระดาษมีส่วนที่ทำให้เกิดการตัดต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแน่ใจว่ากระดาษแต่ละแผ่นได้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะหากเราละเลยเรื่องนี้ไป การตัดต้นไม้เพื่อการทำกระดาษก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ก็อย่าลืมใช้กระดาษทั้งสองด้านก่อนจะทิ้งนะคะ สอง หนังสือพิมพ์สารพัดประโยชน์ ใช้รองพื้นกันเลอะ หรือเช็ดกระจกได้ หนังสือพิมพ์ที่เราอ่านกันทุกวันนี้นี่แหละค่ะ ไอเทมสารพัดประโยชน์เลย ก่อนจะทิ้ง ลองเอามาใช้รองพื้นเพื่อกันเลอะ เวลาที่เราทำงานต่างๆ หรือนำมาเช็ดกระจก ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สาม รีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก ขวดน้ำพลาสติกที่เราดื่มในแต่ละวัน นอกจากจะใช้บรรจุน้ำดื่มแล้ว ขวดเปล่าที่ไม่มีน้ำ ยังสามารถนำมาประดิษฐ์กระถางต้นไม้ ให้ดูกุ๊กกิ๊กน่ารักได้อีกด้วย นอกจากนี้หากมีขวดน้ำที่ใช้แล้วจำนวนมาก ยังสามารถรวบรวมมาจำหน่ายให้กับบริษัทที่รับซื้อขวดพลาสติก เพื่อนำไปรีไซเคิลได้ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วยังได้เงินค่าขนมอีกด้วยนะ สี่ ขยะสดแปรรูปเป็นปุ๋ยได้ ขยะเหลือใช้ในแต่ละวันที่หลายๆคนไม่เห็นคุณค่า อย่างเปลือกส้ม สามารถนำมาผสมกับน้ำตาลทราย เพื่อทำเอนไซม์ ช่วยให้ต้นไม้งอกงามดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ห้า แยกขยะก่อนทิ้ง ข้อดีของการแยกขยะก่อนทิ้ง จะช่วยลดขยะที่จะต้องนำไปกำจัดน้อยลง เพราะขยะบางอย่าง เช่น ขวดแก้ว กระดาษ หรือพลาสติก จะถูกนำกลับไปรีไซเคิล ถือเป็นการช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง หก การปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้ นอกจากจะเป็นการสร้างบรรยากาศให้สดชื่นแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะต้นไม้จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการสังเคราะห์แสง ต้นไม้ยิ่งปลูกเยอะยิ่งช่วยให้อากาศสะอาดนะคะ เจ็ด หัดพกกระติกน้ำให้เป็นนิสัย ใช้แทนแก้วน้ำพลาสติก การพกกระติกน้ำให้เป็นนิสัย ไม่ได้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยฝึกให้เราเป็นคนดื่มน้ำบ่อยๆ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกาย ส่งผลให้ผิวพรรณเต่งตึง ดูสุขภาพดีด้วยนะคะ แปด ไม่รับถุงพลาสติก อีกหนึ่งวิธีรักษาสิ่งแวดล้อมง่ายๆ ก็คือการเลือกใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อหลายแห่งยังมีการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก ด้วยการเพิ่มคะแนนสะสมให้ลูกค้า เห็นไหมล่ะคะ ว่าลดใช้ถุงพลาสติกมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย เก้า หลีกเลี่ยงการใช้โฟม โฟม นอกจากจะย่อยสลายยากแล้ว เมื่อนำไปใช้บรรจุอาหารร้อน ยังมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งอีกด้วย เพราะฉะนั้น รักโลก รักตัวเอง ต้อง Say No Foam นะคะ